ค่ะ กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมและรับฟังอยู่ในทุกๆช่องทางค่ะ และก็ขอน้อมกราบสวัสดีนะคะ เพื่อนๆทางจิตมิตรทางธรรมที่มาปฏิบัติธรรมที่บ้านนิพพานพระพุทธเจ้าแห่งนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณคุณพี่วันชิตาวันชานนท์ นะคะ ที่ได้ให้โอกาสน้องๆและญาติธรรมทุกๆท่าน ให้ได้มีโอกาสในการร่วมสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ณสถานธรรมแห่งนี้ ดิฉันนะคะ คิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่เราได้มีโอกาส มาสร้างบุญในครั้งนี้ ซึ่งไม่ใช่จะมีโอกาสง่ายๆ ที่ท่านจะได้ให้โอกาสเรา ในการสร้างบุญในการสาธยายธรรม แสดงธรรมหรือแชร์ประสบการณ์ทางธรรม ซึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ เป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ญาติธรรมทุกทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมกันส่งบุญให้ดิฉันนะคะ ที่ได้ขอบุญในไลน์กลุ่มปฏิบัติธรรมนะคะ ซึ่งเป็นการที่ดิฉันได้ขอบุญในการเขียนคำร้องขอย้าย การย้ายในครั้งนี้ เป็นเรื่องที่มันมีอุปสรรคเกิดขึ้นมากมายในชีวิตนะคะ ซึ่งก็ได้ผ่านพ้นไปด้วยดีด้วยพลังบุญของทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาต่อดิฉัน ซึ่งก็คงจะต้องรบกวนทุกท่านอีกนะคะ เขียนย้ายแล้วทีนี้ก็จะเป็นรอบพิจารณาในการย้าย นะคะ ในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งดิฉันก็คงจะต้องขอบุญรวม จากทุกๆท่านอีกเช่นเคยค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ สาธุด้วยค่ะ และในวันนี้ก็ขอแชร์ประสบการณ์ทางธรรมนะคะ การที่ดิฉันได้เป็นคนที่ได้ตั้งจิตอธิษฐาน เหมือนในคลิปที่สองที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่ามีเคล็ดลับ ที่ได้อธิษฐานจิตไปหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบ ขอประทานอภัยนะคะ ดิฉันก็ได้อธิษฐานจิตแบบนี้มา ตั้งแต่มาปฏิบัติธรรมกับพี่วันก็น่าจะประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วนะคะ ก็จะ ก็จะทำเกือบทุกวันนะคะ อธิษฐานจิตไปซึ่ง เราไม่รู้หรอกว่า แต่เราก็มั่นใจนะว่าสิ่งที่เราอธิษฐานจิตไปฝากจิตไว้กับพ่อให้พ่อดูแล แล้วก็น้อมส่งบุญลงถึงอบายภูมินั้นนะคะ จะส่งผลณวันหนึ่งนะคะ ทำให้ พลังบุญจากพระนิพพาน แล้วก็พลังบุญอันยิ่งใหญ่และความเมตตาของ คุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีและทีมงาน ฉุดช่วยพระนิพพานทีมงานองค์พระเบื้องสูงทีมงานผู้คุมกฎ ท่านได้ทรงเมตตา ให้ดิฉันนะคะได้สัมผัสกับ ญาติของดิฉันที่อยู่ณ นรกภูมินะคะ ค่ะ ขออนุญาตสมเด็จพระองค์ปฐมบรมธรรมบิดา ทุกพระร่างทุกพระนามทุกพระวรกาย คุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ทีมงานผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรม ทีมงานองค์พระเบื้องสูงณวันนี้ลูกขออนุญาตขอโอกาสนะคะ ขอสาธยายธรรมซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ลูกได้ประสบพบเจอมาแล้วก็พลังบุญจากพระนิพพานนี้ได้ฉุดช่วยบรรพบุรุษของลูกได้จริงค่ะน้อมกล่าว สาธุ นะคะต้องขอย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดิฉันและ ญาติธรรมนะคะของบ้านจิตทิพย์นิพพานขณะนั้น ประมาณ สามสิบเกือบสี่สิบท่านเนาะค่ะที่เป็น คาราวานใหญ่เลยในการไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะเราได้เดินทางร่วมกันนำโดยคุณพี่วัญชิตาวัญชานนท์ ได้มีโอกาสไปร่วมทำบุญนะคะ วัดแรกที่เราไปคือวัดเขาสมโภชอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี โดยเราได้ร่วมกันเข้าปฏิบัติธรรมแล้วก็ ร่วมกันออกกรรมเนาะเขาจะเรียกว่าการออกกรรมตามแนวทางของหลวงพ่อคงแล้วก็มีการขอขมากรรมซึ่งใช้พระคาถาโยโทโส ซึ่งพระคาถานี้ท่านได้กล่าวว่าจะมีอานุภาพเป็นการขอขมากรรมข้ามภพข้ามชาตินะคะตามแนวทางที่แบบว่ามันเป็นกรรมที่เราติดภพติดชาติมาแล้วเราก็กล่าวโยโทโสจะเป็นการ ตัดบาปตัดกรรมสลายบาปสลายกรรมสลายเวรได้นะคะ เราลูกๆก็ได้น้อมจิตไปปฏิบัติธรรมร่วมทำบุญ และในช่วงเช้าเราก็ได้ขึ้นไปกราบนะคะ ที่ถ้ำอรหันต์นะคะ ไปกราบหลวงพ่อคงที่นั่น ขณะนั้นก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะกับตัวดิฉันก็ยังไม่ได้สัมผัสอะไร เราก็ได้ทำบุญเสร็จแล้วก็เดินทางต่อไปที่วัดท่าซุงนะคะ จังหวัดอุทัยธานี พอไปถึงช่วงเย็นๆนะคะเราก็เข้าร่วม ไปเรียนมโนมยิทธิเนาะกลุ่มของเราก็จะกระจายกันไปร่วม เรียนรู้เรียนมโนมยิทธิกัน เสร็จแล้วก็จะเป็นการทำวัดเย็นนะคะทำวัดเย็นแล้วเราก็ได้ปฏิบัติธรรมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยคืนนั้น ก็มีจิตใจที่โล่งปลอดโปร่งสบายนะคะสมบูรณ์โอ้นอนหลับฝันดีนะคะก็ยังไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ พอช่วงเช้าอีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมา อ่ะ ตรงที่หน้าวัดนะคะวัด ตรงที่หน้าวัดท่าซุงก็จะเป็นที่จัดที่สถานที่ไว้เนาะเพื่อที่จะให้อ่าญาติธรรมที่ไปได้ร่วมกันใส่บาตรทำบุญในช่วงเช้า ดิฉันแล้วก็ญาติธรรมก็ได้ นะคะ ซื้อของมาใส่บาตร ขณะนั้นก็คือรถ รถตู้ของ ขบวนนะคะ รถตู้ของดิฉันก็ได้มาจอดรอที่ด้านหน้า เพราะว่าคนขับรถเขาจะไม่นอนในวัด เขาจะไปนอนรีสอร์ทข้างนอก แล้วก็เขาจะนำรถมาจอดไว้รอไว้หน้าวัดเผื่อที่ว่าเราจะได้เอาอะไรในรถนะคะ หลังจากที่ดิฉันได้ซื้อของใส่บาตรอะไรเสร็จแล้ว มันรู้สึกว่ามีพลังงานอะไรไม่รู้เข้ามาปะทะกับตัวดิฉัน ทำให้ดิฉันร้อนไปทั้งตัว เกิดอาการร้อนรุ่ม จิตใจตอนนั้นกลายเป็นคนที่เกลี้ยกล่อม พร้อมบวก มองใครตาขวางไปหมด ค่ะ พร้อมบวกมากเลย ขวางมาก เห็นพระเดินมาแบบ รู้สึก อะไรถึงมาเป็นแบบนี้ ต้องรีบหลบเข้าไปนั่งบนรถ สงบจิตสงบใจนะคะ แล้ว แล้วพ่อบ้านนะคะ ก็ได้ไปเรียกว่า มาใส่บาตรร่วมกัน ดิฉันก็ตาขวางใส่เขาเลย ไม่อยากใส่นะคะ อะไรทำไมแบบ ไม่อยากใส่บาตรนะคะ เป็นคนที่ชอบใส่บาตรมาก แต่วันนั้นไม่อยากใส่บาตร ไม่อยากอะไรทำบุญเลยนะคะ จนพ่อบ้านตกใจนะคะ เขาก็รีบไปหลบ เพราะดิฉันไม่เคยขึ้นเสียงนะคะ ก็ไปนั่งสงบจิตสงบใจอยู่ในรถตู้ แล้วมันก็จะมีพลังงานเข้ามาอีกแบบทำให้ดิฉัน จิตใจดิฉันตอนนั้นรู้สึกว่า มันเกลี้ยกล่อม มันอยากจะด่า มันอยากจะอะไรใครยังไงแบบไหนบอกไม่ถูกก็ต้องพยายามนั่งสมาธิ ค่ะ หลังจากที่ ทางญาติธรรมเนาะก็ได้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วกับทางกับทางพ่อบ้านนะคะ เราก็จะเข้ามานะคะที่วัดนะคะ แล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ตอนเช้านะคะ พอเสร็จแล้ว ก็จะมี ญาติธรรมไม่รู้ว่ามาจากจังหวัดไหนนะคะ ตอนนั้นเขาได้มาบวชนะคะ มาบวชที่วัดท่าซุงนะคะ แล้วก็มีการทำโรงทาน คณะเราก็จะไปร่วมทำบุญนะคะ แล้วก็ กินข้าวที่โรงทาน ช่วงนั้นจำได้ก็จะมีทุกท่านเลยนะคะ น้องนุ่น น้องคุณนนทชานะ ทุกท่านนะคะ จำได้ ขณะนั้น มาอีกแล้วพลังงานตัวนี้มันร้อนเหมือนไฟลุมร้อนที่ใจของดิฉัน ไม่รู้ว่าดิฉันเป็นอะไร ขบวนแห่นะคะ เขาเรียกว่าแห่นาคไหมที่ที่เวียนรอบโบสถ์จะเวียนสามรอบ ดิฉันก็เดินเข้าไปในไปในขบวนนะคะ ดิฉันก็ตั้งจิตว่าณวันนี้น่ะบุญกุศลที่ดิฉันทำไป หากมีสิ่งใดมีผู้ใดต้องการสื่อสารกับดิฉัน ก็ขอให้สื่อสารมาบอกดิฉันมา หรือว่าดิฉันจะเป็นอะไรไปพ่อคุณพ่อคะ ณที่นี้ดิฉันอยู่ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อยู่ณวัดท่าซุง ขอพ่อได้โปรดคุ้มครองดิฉันด้วยนะคะ ดิฉันก็ได้เดินนะคะ พุทธังสรณังคัจฉามิสวดมนต์ไปนะคะ ณรอบโบสถ์นะคะ รอบแรกพลังงานก็ร้อนเข้ามาเลยเป็นไฟนะคะ ไฟมารอบตัวดิฉัน ไฟปะทุขึ้น เหมือนไฟจะเผาดิฉันให้มอดไหม้ไปนะตรงนั้น จิตใจมันหดหู่อย่างบอกไม่ถูก ค่ะ แล้วพอเป็นประมาณรอบที่สอง มันจะมีเงาดำวูบเข้ามาหาตัวดิฉัน เงาดำนั้นวูบเข้ามาดิฉันก็มันเป็นเงาอะไรล่ะในวัดก็ยังมีเงาดำวูบเข้ามา ดิฉันก็ได้ตั้งจิตนะ ทั้งสวดมนต์ทั้งตั้งจิตก็ถามไปในจิตว่า เงาดำน่ะคืออะไรคะ เป็นใครคะ หรืออะไรคะ เสียงที่ดิฉันได้ยินในจิตตอนนั้น เขาบอกว่า อ่ะ พูดเป็นภาษาอีสานเนาะ อาว อาวได้นี่ อาวเด้อ อาวเด้อ ได้ยินเสียงอาวบอ คือถ้าแปลมาภาษาไทย ภาษาภาคกลางก็คือ ได้ยินเสียงไหม นี่เสียงอานะ เสียงของอานะ ค่ะ เออ เสียงของอานะ ดิฉันก็ถามไปว่า อาไหนคะ เป็นใครคะ ท่านก็ได้ตอบดิฉันมานะคะ ซึ่งก็คือท่านเป็นน้องชายของพ่อดิฉันนะคะ ดิฉันตกใจมากเลยตอนนั้น น้ำตาร่วงเลยนะคะ รอบที่สองกับรอบที่สามคืนนี้เดินร้องไห้เลยค่ะ เดินร้องไห้แล้วก็สวดมนต์แล้วก็ส่งบุญนะคะ เออ เราก็ขนลุกเลยนะ ช่วงนั้นไม่คิดนะคะ พอตอนเย็นนะคะ ทำ อ่า สวดมนต์ไหว้พระก็จะส่งบุญให้ท่าน ส่งบุญให้ท่านนะคะ แล้วหลังจากที่ทางคณะของเราได้กลับมาที่จังหวัดอุดรธานี ก็มาร่วมปฏิบัติธรรมกับ กับพี่วันนะคะ เหมือนที่เรามาอยู่บ้านนิพพานอย่างณขณะนี้นะคะ ดิฉันก็ได้เข้าไปกราบนะคะ พี่วันขอน้อมกราบ แล้วก็ขอสื่อสารกับพ่อนะคะ ว่าดวงจิตดวงนั้นที่ลูกได้สัมผัสน่ะ เขาน่ะเป็นบอกว่าเป็นน้องชายของพ่อเป็นอาของดิฉัน ขณะนี้เขาได้รับความทุกข์ทรมานณนรกภูมิ ขอได้โปรดมีเมตตาด้วยเถิด บุญกุศลอันใดที่ลูกมี ลูกขอยกให้บรรพบุรุษของลูก ไม่ใช่เฉพาะอาคนนี้ บรรพบุรุษในทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าจะทางใดของดิฉันก็ตามนะคะ และขณะนั้นก็คือพี่วันชิตาก็ได้มีเมตตา พ่อก็ได้มีเมตตานะคะ ท่านได้ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็มีการขอบุญรวมด้วยในขณะนั้น ส่งบุญให้ถึงกับญาติของดิฉันทุกๆคนนะคะ แล้วพี่วันก็ได้เช็ค เช็คจิตณขณะนั้น หลังจากเราส่งบุญเสร็จ ก็ปรากฏว่าท่านได้ปรับเปลี่ยนภพภูมินะคะ ท่านได้ปรับเปลี่ยนภพภูมิไปแล้วนะคะ ซึ่งทำให้ดิฉันเกิดความตื้นตันใจและก็โล่งใจขึ้นมานะคะ จึงเป็น จึงเป็นสิ่งที่ดิฉันเชื่อได้ว่า พลังบุญจากพระนิพพาน พลังบุญจากการอธิษฐานจิตของเรา แล้วเราก็น้อมส่งบุญถึงอบายภูมิทั้งสี่นะคะ ดิฉันก็จะจะบอกชื่อสกุลทางบิดามารดาตลอดนะคะ ว่าเป็นใครอะไรยังไงแบบไหนบ้างนะคะ อาจจะเป็นตัวนี้ที่ทำให้นะคะ พลังบุญจากพระนิพพานได้ถึงกับญาติของเรานะคะ ในดินแดนอบายภูมิ ซึ่งทำให้ดิฉัน เกิดความเลื่อมใสศรัทธานะคะ ต่อ องค์พระบิดาต่อทีมงานพระนิพพาน ต่อคุณพี่วันชิตาวันชานนท์ แล้วก็ขอบคุณในญาติธรรมในวันนั้นนะคะ ที่ได้ร่วมส่งบุญนะคะ ให้บรรพบุรุษของดิฉันค่ะ สิ่งที่ดิฉันได้พูดออกไปอาจจะเป็นเรื่องปัจจตังนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หากมีสิ่งใดนะคะที่ ทำให้ เกิดเป็นประโยชน์นะคะ เกิดเป็นบุญกุศลต่อท่าน ก็ขอยกบุญนี้ให้ทุกท่านนะคะ แต่หากมีสิ่งใดนะคะที่ไม่ตรงจริตประการใด ดิฉันก็ขอกราบขอขมากรรมกับทุกๆท่านด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ บุญกุศลทุกบุญนะคะ ที่เกิดจากการสาธยายธรรม บุญกุศลทุกบุญนะคะ ได้เคยที่ดิฉันได้เคยสะสมมาในทุกภพทุกชาตินะคะ เกิดเป็นบุญกุศลแล้ว ขอน้อมส่งบุญนี้นะคะ ขึ้นตรงต่อพระนิพพาน ถวายทุกพระบาททุกพระองค์และแดนทิพย์นิพพาน คุณพ่อพระพุทธเจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ ทีมงานพระนิพพาน ทีมงานผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน รวมถึงชั้นแดนบาดาล คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ เทพเทวาพรหมทั้งหมดรวมถึงองค์เทพองค์บารมีนะคะ ของทุกๆท่านที่มาปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ขอน้อมนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกๆท่าน แล้วก็ให้บุญนี้ถึงทุกท่านด้วยเถิดค่ะ ขอน้อมจิตอนุโมทนาสาธุกราบสวัสดีค่ะ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ